ด หม้อนี่เปื่อยดีดีพี่น้องเนาะ ว้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนึ่งไก่สมุนไพรจ้ะพี่น้อง นึ่งไก่บ้านนะจ้ะพี่น้อง โตบักใหญ่เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ นึ่งประมาณ 2 ชั่วโมงพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้มีผักหยังหลายนะคะ มีแค่ถั่วนะคะพี่น้องเนาะ เฮากินนึ่งไก่เฮาบ่ต้องมีผักนะคะ เฮาเน้นเนื้อเน้นๆเลยนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็สิมีน้ำซุปนะคะพี่น้องค่ะ มาๆค่ะ มาแซ่บๆ คำใหญ่ๆ ไปนำเต้าหู้ค่ะพี่น้อง ได้กล่องข้าวนำเด้อจ้ะพี่น้อง นึ่งข้าวหัวแต่แล้วฮ้อนๆอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ เต้าหู้กินผู้เดียวก็สินึ่งบ่หลายนะคะ เบิ่งแหน่ อายฮวนๆอยู่พี่น้อง เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆนะคะพี่น้องเนาะ อื้อหือ อื้อหือ น้ำซุปที่เฮานึ่งออกจากไอ้โตไก่นะคะพี่น้อง ป๊าด พี่น้องค่ะ มา ขออนุญาตสีกรส โอ้ เบิ่งแหน่ เปื่อยดีดีพี่น้องเบิ่ง ว้าว อื้อหือ อร่อยมากพี่น้อง น้ำจิ้มอันพริกเผ็ดเผ็ด ซีฟู้ด อื้อหือ เนื้อแบบเน้นๆเลยพี่น้อง วันนี้เราจะไม่เน้นข้าวเท่าไหร่นะคะ <laughs> เมนูนี้เต้าหู้บ่ได้กินโดนโดนนะคะพี่น้อง ล่าสุดก็นึ่งไก่สมุนไพรแบบนี้ก็ไปกินอยู่บ้านนอกเฮานะคะพี่น้อง มา อื้อหือ อื้อหือ น้ำจิ้มแบบรสเด็ดนะคะ น้ำจิ้มสูตรเต้าหู้นะคะพี่น้อง อื้อหือ เนื้อมันเปื่อยดีนะคะพี่น้อง ร่อนเลยนะคะ เปื่อยดีค่ะ อันนี้ขามันนะคะ สุดยอดมากครับ ขาเดียวก็อิ่มนะคะพี่น้อง ง่ายค่ะ บ่สนฮอดข้าวเด้อจ้ะ จ้ะ จ้ะ ปีกพี่น้องเอ้ย อื้อหือ กระเด้งกระดาน เปื่อยหน่อยเลย ไก่บ้านตัวใหญ่แฮงนะคะ แต่ว่านึ่งโดนนะคะพี่น้อง เปื่อย ฉีกแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง บ่สนเขานะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้กินคำใหญ่ตาสวย เราขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวหัวเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆ ไปในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ